เอามันนั่นละปืน
พี่น้อง โกนล่ะ ปลาค่อใหญ่อะ
มีเน่าแล้ว
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามากักวังหว่านแหคือเก่าแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังวางแผนกันว่าสิไล่ปลามาตั้งแต่สวนทางพู้น แล้วก็เพื่อมันสิมาเป็นอันหน้าฝายครับ หน้าคอนเวิร์ต เอาครับ เป็นจั่งใดครับ เฮาก็ติดตามไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน พ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นกำลังใจผมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดฝาก กดติดตามครับ ม่วนบ่ม่วนก็ต่อไปครับผม
แหลมแหลม
จัดไป เอาครับ หลังจากที่พวกผมมากันไล่ฝั่งนี่ครับ ไล่ฝั่งทางฝาย ไล่แล้วก็มาจอดดางไว้นี่ แหอวนนะครับ แล้วก็ไล่จากพู้นละ เอา ลุกแล้ววันที่เนี่ย เอา เตรียมแล้ว พี่น้อง ผู้สาว แซวผู้สาวดู ผู้สาวอย่าลืมให้กำลังใจเด้อบางทีเด้อ <laughs> พุ่นละ มีแต่ผู้บ่าวเด้อครับ พุ่นละ บ่าวแวง บ่าวจาน บ่าวเด็ด อันนั้นบ่าวคักนะ บ่าวเด็ดนะ เออ พ่อจานจัดแล้ว
โอ้ย เมื่อวานสิได้แค่ว่าหว่านแห
ผู้บ่าวเด็ดครับ เอ้ย นี่ บ่ตัวเนี้ยตัวไหน พ่อแวง
บ่ บ่ ตัวนี้บ่
เอ้า เอาละพี่น้อง ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นแล้วฟังนะ เอ้า บ่ตัวนี้สิหว่านตัวไหนเนี่ยพ่อ ปลาตองไงเนี่ย <laughs> เอา บ่าววุฒิครับ บ่าววุฒิ
เอา
เออ ว้าว อันนี้มันก็สิเป็นการจอบบ่อนแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
จอบบ่อน แล้วทีนี้ให้มันบ่อนก่อน เฮาค่อยสิหว่าน
ปลาหยัง
โอ้ ขาวซอยอะ ครับ ผมก็พอดี ผมก็สิหว่านนำเพิ่นคือกันล่ะครับ แต่หากอยากสิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เอาแม่ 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 เนี่ย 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 ตัวเนี้ย นั่น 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 นั่นน่ะ ตองไง <laughs> คันบ่ลุ้นมันก็บ่มัน คันบ่เว้ามันก็บ่ม่วนครับ
ใกล้ๆ เอาแม่นกับหัวเขา
เออ มันซื้อหัวเขานี่เด้ <laughs> เอา เอา สองโต สามโตแล้ว เออ จังได๋ก็หว่านแท้ <laughs> ให้มันถืกเทื่อละ 10 20 เบิ่งแน่นะ โอ้ ลมแฮงครับ ขอโทษขออภัยครับ บังลมก็บ่ได้สิเนี่ย ยึกยัก ยึกยัก สามเทื่อ สี่เทื่อแล้ว ห่างมาอีกแล้ว
ห่างไหม ห่างไหม จังหวะคักๆ
เอา เสียนมอด จูด เนี่ย เสียนมอดอะ นี่
มีเหล่ามาจากทางไหนวะ
โอ้ย ขึ้นหัว ขึ้นหัว ไป เออ เออ โอ้ เห็นฮอดหัววะ ปลาคอไง บ่ปลาคอไงกับปลาโด ปลาข้าวไงเหรอวะ โตเนี่ย ขึ้นหัวม็อบเลย ขาวจานพานเลย หัวงอกคือเรานะโลดอะ <laughs> นะครับ เพิ่นก็สิตุ้มตีนแหครับ ตุ้มตีนแห สูดยู้ตีนแห เพิ่นก็อีย่ำตีนแหครับ สามคนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกมือแทะแล่แทะแล่แทะแล่อยู่ไกลๆ บ่ครับ อีกมือหนึ่ง น้ำก็สิประมาณเพียงคอเพียงปาก ก็กำลังสิย่างยาก พอยากๆ นี่แหละครับ คันบ่ถ่ายทำก็เสียดายครับ เสียดาย คือจั่งเฮามาเที่ยวมาเล่นมากินข้าวป่าล่ะครับ เฮามาหาหว่านแหแก้ฮ้อน พอได้เล่นน้ำ อยู่บ้านมันฮ้อนแฮง คุณพ่อจานแล้วก็ นั่นก็เป็นเซียนแหที่หว่านอยู่กับอันอิหยังก็ เซียนวุฒิครับ ปู๊น อันนั้นเป็นเซียนวุฒิ อันนี้เซียนจาน อันนั้นป๋าเด็ดนะ ป๋าเด็ด ป๋าเด็ดครับ โสดครับ ป๋าเด็ดนะ อยากได้เมียอยู่ซั่นว่า <laughs> เมียเพิ่นได้ผัวใหม่อยู่อันพุ้นล่ะ อยู่สวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นล่ะ จะเป็นเทวดาแล้ว จะเป็นนางฟ้าแล้ววะเด้ <laughs> โอ้ยตกใจวันวันฟาดปลาคอขึ้นมา
เออ
<laughs>
เอาเลยไหมเนาะ
โอ้มุ่งไหมครับมุ่งไหมพี่น้องคุณล่ะ
แก้วแก้วแก้ว
<laughs> เอาแม่พ่อ พอได้เล่นน้ำครับ ผมก็แหผมก็มีครับผมเอามาผืนหนึ่ง หนึ่งผืนแล้วก็อีกแหนั่นเป็นแหเอ็น3 เซนครับ ไว้ทวานปลาขาว อ๋อรอเบิ่งว่าผู้ใดสิได้ปลา ก่อนหมู่ ลุ้นกันครับ แต่เซียนวุฒิก็ ไปห่างแหอีกผืนหนึ่งแล้วครับเซียนวุฒิ เป็นจังใดก็ค่อยลุ้นกันไปครับ ลุ้นปลานั้นเพิ่นก็สิมักปลาไว้เพื่อให้มัน9 นาทีถึง10 นาทีให้ปลามันเงาๆอย่างน้อยมันค่อยจับง่ายครับ รอเบิ่งไผรอเบิ่งมันขึ้นฟองอากาศ ว่าปลามันจะอยู่จุดใดเราก็ไปเหยียบไปย่ำเอา พูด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 อยู่นี่
200
คันถือแหนี่เอาได้ไหมแบบเนี้ย
เอาแล้ว ได้แก้วหนึงพุ่นเนี่ยน่ะ
<laughs> คันเห็นโตจังซี่บ่เอา นี่ เอาเราเสียนวุฒิครับ เอา
โอ้ตัวไหนนี่ละ ข้างกัน
ขยันโลด ขยันวันก็ได้ก่อน
วันวันมีคนหากันไม่วัน
เซียนมอดหมักไว้แล้วเจ้ โอ้ เหยียบปลาได้เนี่ย
ผมว่านี่กัน
พอแล้วเจ้
ยัง อยู่เหนือ
มันบ่ทันได้มีคนนั่นเอาปลาให้เบิ่งครับ รอกันไปเรื่อยๆครับ ครับเมื่อกี้นี้ผมกับว่านแหที่ไปแล้วเป็นแหเอ็นนะครับเดี๋ยวผมสิไปห้าวให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำว่ามันสิถึกบ่ถึกว่านเศร้าๆไปครับ
แตกประวัติเนี่ย
บ่ความแหไผเด้
แหเจ้าอยู่ที่ไหน
อยู่นี่แหละ
โอ้มันก็บ่ควรกับตัวไปบึงเหยียบเบิ่งเดี๋ยวนี้ละเหยียบถือทางแหแล้วก็แล้วไปมันแหเดียวกันนะเนาะ
โอ้
มันก็แหเดียวกันเนาะเห็นแต่
ได้ละ
โอ้
มองสารไหม
ไม่ของโกงเก่งๆบ่ได้เว้ยนะ
โอ้ย
มันหลาย ตัวพ่อแม่ละแม่เนาะ
เขาเหยียบแม่ลงใส่กันแล้ว
บ่แม่นมันบ่ถึงแหเจ้าดอกเพิ่นถือ
บ่ได้เอาสายกระไดมานำ
บ่นั่นล่ะเหยียบแม่มันลง
เราไม่คงยงคงเยงสมเพราะป่ามันบ่ทันถือเนาะ
เออ
บ่ดีว่าน่ะมันบ่อนอยู่นี่ มันบ่ฮอดแหเจ้าดอก
คาดว่าสิถึกไม่คัก
ที่ไหน ออกไปได้เหรอบ่ได้จ้ะ เดี๋ยว
เหียงไง เว้ยถึกไม่ ผู้เฒ่าเพิ่น เอาขึ้นให้บ่เบิดเนาะโอ้ มันถึกยังแล้วนะ
โอ้พูดละ
โอ้บาดนี้บักปืนตัว
เนี่ย
เอามันบ่นั่นละปืน
พี่น้อง
ดังคนเดียวมันเคยไหมน่ะ
ขุนหนามึง
ดังไฟ ดังไฟที่ไหนนะ
ปลาขาวซอย
เอาน้ำปลาอันสอง
ปลาตอง ขาวซอยสองต่อตองสาม
มันถืออยู่แล้วล่ะ
ตองสี่
มันไปมันอยู่รถ
พี่น้องครับ
พอดีเอาแม่มันทำป้อมเขาแม่มัน
ว่าคิดว่ามาให้ยังไม่แห่คือกันนี่แหละ เดี๋ยวมาให้เราครับมัน
ครับ
กัน ถือก็มันไหวเนาะ
มันมาน้ำกันครับ
ไหนแดงคือ
เพิ่นก็ได้คือกันแล้วครับ นั่นครับ กินข้าวนำกันครับ รอเพิ่นบ่ไหวครับ มาตั้งแต่เช้าว่าได้กินข้าวเช้ามา ตอนนี้ก็บ่าย 2 ครับ สิเป็นลม ใส่ก่อนเลย ขอครับ ยี่ปลาหน่อย ตัวนึงครับ มันๆ ครับ เดี๋ยว มาเด้อกินข้าว ไป จัดไป ปิ้งมาก่อนไง แจ่วบ่เผ็ดกับบักพริกน้อยงำนึงอยู่ เนื้อหวานๆ บ่สุก บ่สุก ย่างอย่างนั้นครับ แจ่วรอถ่ายก่อนครับ สุกแน่บ่สุกแน่ครับ ตุ่นมือตัน นะครับ เอาไปเบิ้งป่ากันต่อ ครับ อันนั้นก็ เสียนรุดครับ เสียนรุดกับเพิ่นกับปั้นเข่าแล้วพูละ เพิ่นก็นั่งกินล้อหวยล้อคล้องไว้ละครับ กินไผ่กินมันเลยล้อบ่ไหวแล้วสั้นเว้ย สั้นดึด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 กับปั้นข้าวเหนียวบุ้ยกับปลาแดกบองคือเก่าแล้วครับ พ่อแวงแล้วบ่กินเด้ อันก็เสียนมอดแล้วครับ เสียนมอดก็น่าจะกินอยู่ถึงมอเตอร์ไซค์แล้ว เฮ้ย นั่น โอ้ ไอช่อนใหญ่อะ ไหนไหน หันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามาเนี่ย โกนล่ะ ขอไงอะ ตายเตี้ย เหนียว มันเป็นก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ส่วนของผมก็ค่อยเบิ้งขึ้นไปเบิ้งสุดท้าย ครับ หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำ
สามตัว
กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเราก็มาจอบบอลต่อครับ
ปลาตองน้อยก็ได้สองตัว
เฮ้ยไม่ ผมก็น่าจะเศร้าแล้วครับของผมก็ได้ผมก็ พอสมมาพาควรละ ที่นี่ผมก็
บักนี่ หนักคือเขาเลย
เอามาชม ป่าแวงครับ ครับ
ไม่มีอะไรเลย มา ถึงมาพาขวงแล้วด้วย
เขาก็บอกปลาโดตัวนี้ก่อน
เอาแล้ว ย่อดังเขาเพียงลงมึงยัง มาแย่ดังจังน้อยนะ
ถุงของผมครับ ขอไปเบิ้งดู คุณพ่อจาน ช่วยพี่ช่วยน้องจากโตนะพ่อ ของป่าแวงครับ
จะชี้โชว์อย่างแล้วมันบ่ถือ
ของเจ้าของแบบเปิ้น
โชว์เจ้าแห่แล้ว
ของเจ้าของแบบเปิ้น
ของป่าแวง <laughs> ตายตะเลือดโตนเนี่ย
เอาเด้เจ้ามองเบิ่งกันเอาเด้
ป่าน้อย
ตะเลือดป่าไงอยู่ใดเนี่ย
ฮะ
ป่าไงขังอยู่ใด
อยู่ดีละ
เนี่ย
ผู้อะไรยกของเจ้าของผมไปเลย
นี่ของผมอ่ะ เก็บแหเรียบร้อยแล้ว
เอากู้จังได้ ปลายังอยู่เนาะ
เอ้ ของผมอะ ได้ตัวโลสองตัวครับ นี่ ตัวโลสองตัว เอา คุณพ่อจานก็ได้สมมาพระควร ก็ได้กันสุผู้สุคนแล้วครับผม อันนี้เพิ่นก็กู้ด่างกู้จาก่อนครับ วังสุดท้ายเพิ่นบอกให้มัน โอเคครับ สมมาพาควรนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ อาจจะเป็นการหาปลาอะไรอีกอะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับ
มึงดูล่ะ กูล่ะ
พ่ออาจารย์ ส่วนของผม คือขาวสวย จัดไปครับ